เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านเดี่ยวนะครับ ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ บ้านเดี่ยวสวยๆ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ หลังนี้ ตัวบ้านอยู่ในชุมชนคลองระพีพัฒน์นะครับ เขตคลองหลวงนะครับ คลองสี่ ใกล้กับกรมที่ดินคลองหลวงนะครับ ใกล้วัดพยอม ปั๊มน้ำมันปตทครับ การเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ ทางประตูน้ำพระอินทร์ก็ง่ายครับ ใกล้กับมหาลัยราชภัฏวชิราลงกรณ์ด้วยนะครับ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ออกสระบุรีไปนิดเดียวเลยนะครับ เดินทางไปสระบุรีแค่นิดเดียว ออกอยุธยา สระบุรี ปทุม ธัญบุรี คลองหลวงง่ายๆครับ เดินทางสะดวกสบาย ปากซอยมีเซเว่นด้วยนะครับ ร้านค้า ร้านขายยา วัสดุก่อสร้าง ใกล้มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ใกล้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต ใกล้ตลาดไทยครับ ตัวบ้านสร้างใหม่นะครับ เพิ่งสร้างเสร็จเลยครับ เจ้าของเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ลมเย็นๆ โชยสบายครับ ราคาเบาๆ เก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ และยังมีบริการยื่นกู้ให้ด้วยนะครับ กู้ได้มีเงินเหลือด้วยนะครับ ราคานี้ ราคาช่วงโควิดนี้นะครับ ขายเพียง เก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ บ้านสร้างใหม่เนื้อที่ สิบเก้า ตารางวา จากเดิมราคา หนึ่งล้านสองแสน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ